ไปขบวนสองห้าเก้าครับ
ไปนะครับ ขบวนสองห้าเก้านะครับ มาในเวลาสี่โมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ลงแล้วลงแล้ว ก็ยังมีพวกรถ ยังมีพวกรถวิ่งไปเนาะโอ้โห อันตรายนะครับ อันตราย
รถไฟเลย ปาลือ
มาแล้วครับ จี อี เค นะครับ จี อี เค นะครับ จี อี เค สี่ศูนย์สี่แปดนะครับ มาหัวเดียวด้วย อุ้ยแรงจริงแรงจังอะขบวนนี้เอาจริงดิ <laughs> อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันเกิน ไปแล้ว